เดี๋ยวกูจะเข้าไปคุยกับเขาสองต่อสองเองแต่ขอร้องไว้ก่อนเว้ยที่สำคัญเลยนะถ้าเกิดเข้ามาแล้วห้ามอำห้ามแซวเขาล่ะ
โอ้โหพี่ใครก็จะไปอาร์มใครก็จะไปแซวเขาคุยกันแล้วเดี๋ยวเจ๊มาปุ๊บปุ๊บผมกลับปั๊บเจ๊มาจะได้อยู่กับสองต่อสองไงวีไทม์วีไทม์รู้จักเปล่า
ก็ดี
ไม่แซวเก็บของเต็มกลับเลย
เฮ้ยเจมินมาเลยครับ
มีความเวลาก็ยกเลยเว้ยไปเถอะ นะ
อ้าวกลับไปแล้วเหรอ
ใช่เจ๊พอดีรีบอะนัดสาวไว้อีกร้านโชคดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
เจ๊ ระวังตัวดีๆนะคืนนี้อาจโดนหมาเยี่ยวใส่
เฮ้ย อะไรว่าหมาเยี่ยวใส่
อ๋อไอ้ไอ้ไอ้วอกไงหมาหมาหมาเยี่ยวใส่ล้อรถมัน มันมันก็เลยไปล้างรถเมื่อเช้า
แล้วไม่เกี่ยวอะไรกับฉันอะ
ก็ไม่รู้มันก็พูดไปกันแหละหมาเยี่ยวใส่ล้อรถมันเหม็นมากมันบ่นมันแต่เช้า
ปาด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 ปื๊ด พี่น้องครับดูผู้หญิงคนนี้นี่ขนาดหันหลังนะยังเซ็กซี่ขนาดนี้เลยพี่น้องครับถ้าหันหน้าจะเซ็กซี่ขนาดไหนวะนี่ เอางี้พนันกันไหม พนันกันว่าหันมาจะสวยขนาดไหนพี่น้องครับ
มานี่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 
ทำไมวะ
พี่จะสอนอะไรให้น้องฟังนะ ดูจากช่วงไหล่ กลางแขนช่วงศอกเนี่ยจะสั้นเห็นไหม สั้นใช่ไหม กับขาที่กำลังยืนถ่างขนาดนี้ เชื่อผม ร้อยทั้งร้อยสายเหลืองชัวร์
สเปคมึงชอบหุ่นพังๆอย่างนี้มึงให้เมียเป็นช้าง
เออไปเถอะ
เอ้าทุกคน
เอ้า
มาไงเนี่ย
แม่จ๋าพ่อจ๋ากำลังไปหาแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิจ๊ะแม่จ๋าพ่อจ๋ากำลังไปหาเลยจ้ะ
นี่มันพ่อจ๋าแม่จ๋าอะไรของขั้นเทพกับพอใจเขาไม่เกี่ยวอะไรกับเราด้วย
อ๋อเหมือนเขามันไม่ดีใช่ไหมได้ถ้างั้นเราก็กลับมาทิพย์จ๋าต่อจ๋าเหมือนเดิมเนาะ
พอก่อนไหม
อะไรวะ
ไอ้ข้างในร้านนี่ก็คู่หนึ่งแล้วพี่ยมเจมินกูมาเจอข้างนอกอีกสองคู่กูจะอ้วกกูเหม็นความรัก
แล้วนี่แม่จ๋าไปทำอะไรจ๊ะกินข้าวเหรอ
เปล่าคือว่าแม่จ๋าจะมาแอบดูเจมิ้นกับพี่ยมเขาว่าว่าตกลงเขาจะกลับมาคืนดีกันหรือเปล่า
เอาเอานี่แม่จ๋ารู้เรื่องด้วยเหรอ
รู้ดิคือว่าเจมิ้นเนี่ยเขาไปปรึกษาพอใจกับพี่ทิพย์ที่ร้านบอกว่าเนี่ยบังเอิญว่าเขาอะไปบะบะโอบะกันก็เลยอยากรู้ว่าจะกลับมาดีกันดีไหมอะ
นี่ไง
ไรเจ็บนะไร
รู้ยังไง
ในที่สุดพี่ก็รู้ความจริงจนได้ว่าเจมินมีความลับอะไรเนี่ยเจมินกับอีพี่ยมพลาดท่าได้กันเหรอคะ
ถามจริง อยากสอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้านซะจนต้องยอมลงทุนปลอมตัวขนาดนี้เหรอ
นี่ไม่ได้ปลอมรอบแรกนะนี่ปลอมรอบที่สองแล้วรอบแรกเป็นแขก
โอ้โห อีนี่ลักษณะจะดูเรื่องล่าเยอะนะเนี่ย นี่ คราวหลังจะปลอมเป็นผู้หญิงอ่ะมึงโกนเขาบ้างเขียวปีเลย
ไม่รู้แหละครั้งนี้นะถ้าปลอมเป็นผู้หญิงแล้วยังไม่รู้นะครั้งหน้ากะว่าจะปลอมเป็นคนดำเหมือนพี่หมิวลลิตา
นั่นน่ะเขาหมิวมึงอะหมู
นี่เจมิ้นกับอีพี่ยมได้กันใช่ไหม ต้องเข้าไปแซวสักหน่อยอยากปกปิดดีนะจะให้รู้ทั้งจังหวัด
พอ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 ก็เพราะว่าพี่เนี่ยเป็นซะอย่างนี้เนี่ยนะฮะพอพี่เป็นซะอย่างเงี้ยเจมิ้นถึงไม่อยากรู้ความลับอะไรไง
มึงเคิร์มทำไม นมปลอมมึงเคิร์มทำไม
ตบไม่เกรงใจโบท็อกเลย
นี่ชุดเนี่ยไปหาซื้อมากี่บาทเนี่ยฮะ รองเท้า
นี่ต่อพวกต่อจะกลับกันแล้วเหรอ
ใช่
นั่นน่ะสิคะอย่าเพิ่งกลับดิอยู่ลุ้นด้วยกันก่อนเผื่อว่าสองคนเขา happy เราจะได้ฉลองเลย
โอ้ยไม่ได้อยู่แล้วครับพี่น้องครับอายมมันขอพวกเราไว้ผมว่าเรื่องเนี้ยขอเคลียร์กันช้องต่อช้องครับพี่น้องครับ
ใช่แล้ว
น้องพอใจคะอยากรู้ใช่ไหมคะได้เดี๋ยวหมิวลลิตาจะเข้าไปสืบราชการลับให้ค่ะ
เจ็บน้ำตัวไรเจ็บน้ำตัวไรเจ็บน้ำตัวไร เข้าไปดิ
น้องต่อไม่เข้าไปยังไงเราไม่มี
ทำไมจะต้องอยากรู้เรื่องชาวบ้านขนาดนี้เขาขอแล้วก็ปล่อยเขาอยู่กันสองต่อสองไปให้เขาคุยกันสองคนเดี๋ยวเขาคุยกันว่ายังไงสรุปกันว่ายังไงเขาก็มาบอกเราเองละ
มึงก็สนุกนะเล่นผมมันเป็นเชียร์ลีดเดอร์เลยนะ
ว่าแต่เว้ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วไม่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้มานาน มีไอเดียว่ะ
ว่า
ไปกินข้าวต้มโต้รุ่งดีกว่า
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลี้ยงใช่ป่ะ
เพื่อนน้องสาวว่าที่น้องเขยและภรรยา เลี้ยงได้มึงมึงแล้วก็มึง
เลี้ยง
หาร
ว้าย
โอ้ยไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรม
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิดรักจริง เป็นต่อไป